อุ้ยเขาแก่เลยดาว
สำบายดีพี่น้อง
เขาแก่เลย บ่เห็นเอาถ้วยแจ่วพี่น้อง
สำบายดีพี่น้องเอ้ย
แจ่ว
สำบายดีตอนแลงแลง
กินส้มตอนแลงพี่น้อง
แจวพี่น้องแจวแจวแจว เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งอยู่ ห่มหมักม่วง กินมะม่วงก็นั่งอยู่ห่มหมักม่วงพี่น้อง
คักเลย ม่วงก็เริ่มแก่แล้วพี่น้อง หอมม่วงเลยเนาะม่วงกระซอนพี่น้อง สบายดีพี่น้องกินส้มนำกัน สบายดีเด้อ
หมกม่วงก็จนสิเข้าแก่นเนาะหมกม่วงกระสอ
เหลือไว้สองหน่วยกินเบิดอยู่บ่เนาะพี่น้อง น้อยค่ะ เจ้าสิเฮ็ดอะไรเจ้าสิยำหรือเจ้าสิเฮ็ดอะไร
บ่ยำเลยกินโลด
เออบรรยากาศ ดีขนาดพี่น้อง กินอยู่หมกม่วง เจ้าก็ซับนี้เอาเขา
บากคน ไม่ขึ้น
เพิ่นลงชื่อใช้ชื่อมาตัวเองก็ยัง
ลง ลงชื่อ
พี่น้อง
ไม่ขึ้น เอ้า
ทั้งไก่ทั้งกาเอา คนเขาเดี๋ยว เอาพักสงกรานต์ไปบ่ เขาเลี้ยงบ่
หึ
เขาเลี้ยงอยู่บ่
เลี้ยงอะไร
นี่แหละเขาประกาศ
เลี้ยงเขา
พูด เป็นอะไรบ่ดาวบ่นา
สมอยู่ น้อยๆไปแม่
เอา เป็นอะไรแจ่วคือแนวหน้าแนวหลัง แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง
น้องบ่ได้กิน
พี่น้องบ่ได้กิน
มันเข้าแก๊สแล้วมัน
เออ โอ้ยขาไก่กินเบิ่ง
ถึกต้มโลดถึกต้มโลด มาหน่อยๆก็มานั่งเบิ่งหน่อย
คือผู้เจ้าคัก อือ เจ้าก็ยังมาอีกเลยเนาะ สดๆจากต้นเลยพี่น้อง บ่ดาวเพิ่นเฮ็ดคักเลย มันยำให้เพิ่นบ่ยอมเอา เพิ่นมักคือของเพิ่น
นี่นะ
มาพี่น้อง โอ้
ส้ม
อันสิว่ากินส้มเนาะ กินบ่มีความสุขมีแต่ไก่แต่กาพี่น้อง
ขี้ไงนะจักน้อย
อ๋อ
<laughs> อดเอา <laughs> ขี้ไงจักน้อย
ลูกหมด ทำไมมันไปใช่ แม่มาแม่
โอ้ ส่งกินแต่น้ำกูกินแต่ส่งก็ได้
มาใส่
ไปชอบกูไปใหญ่มั่ว
มันไปน้ำแน่ลูกชายจ้ะ
ไม่สิไปน้ำบ่หันดู
<laughs> มันต้องยำอร่อย
เพิ่นใส่น้ำตาลอัน จากต้นตาลนะพี่น้องน้ำตาลก้อน
ปลาแดกเลยนะ ยำเลย อื้อหือ พี่น้อง แซ่บ กินส้มยำตอนแลง แบบบ่ลอกเปลือกนะพี่น้องเขากินนะ
พี่น้อง
แซ่บสุด คลิปหน้าได้กินสุกแหละพี่น้องเอ้ย
หืม
อีกจัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์ โอ้โหหมอกระหย่อนได้ไร
เอาไปจะสร้างขัดเนาะ เอาจันขัด
ได้นำมัน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
จะเอาไปสุกยังแม่
อยู่รถไฟตัว
อยู่ไส
อยู่เที่ยงต่อย
เอาเป็นตะช่างแท้เนาะ มาหน่อย ห้องห้องคนเดียว
กัดขาตัวเองก็เป็น
หางเพิ่นน่ะนะขอดขอด กินเบิดไม่หมากเลย
สวงนอน
สวงนอนบ่
สวงนอนเลย
พอแล้วเจ้า
อืม
เดี๋ยวไปคอยพี่น้อง
ยังฮ้อนอยู่พี่น้องจักโมงเลยสิเข้า5 โมงแล้วพุ่นจักแหละ ไก่ก็แซวๆอยู่พี่น้องมาเบิ่งกว่าบรรยากาศ
เจ้อ
สมอยู่ ใส่หมวกกินได้ลองกินสมมันแดดเลยได้แหละ
เป็นไงพี่น้องหมวกใครงามบ่พี่น้อง
หมวกใหม่พี่น้องเอ้ยยังแหละใส่บ่ปะ
ผู้แพงพี่น้องใบละ100
เพิ่นซื้อเขา150บ่แพงก็ซื้อเขา150พี่น้อง
กัน พอเด้อพี่น้อง ขอบใจพี่น้องที่เขามากินชมน้ำกัน
จมหยัง
ขอบใจพี่น้องที่เขามากินสมน้ำกันมื้อนี้เจ้าว่าเจ้าสิถามหยังขอคำถามหยัง
คลิปใหม่ก่อนยังบ่แล้ว เดี๋ยวใบพอกันคลิปต่อไปพี่น้องอาจสิถามหยังก็ได้
ถามหยัง
ถามหยังก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง ไปแล้วขอบคุณคุณที่เข้ามารับชมพี่น้อง
แดด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อแดดแดดแดด
แดดแดด ฝากช่องให้เด้อพี่น้องช่องน้องนำบันมา เห็นบ่ <laughs> เอาผิดแล้วเราได้บ่กาลูก ฝากช่องไว้ในกู
ส่องสาวน้ำบ้านนา
จักใครตั้งชื่อช่องให้พี่น้องเอ้ย
ตั้งเอง
บ่แม่น
ฮะ
เจ้าคนตั้ง
ใส่ บ่แม่นนะ
ชื่อช่องกันนี่แหละสาวนำบันนานะ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง <laughs> ไม่อย่าเฮ็ดที่ของเขานะเฮ้ย
หมวก <laughs> หมวก
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ อะไรเด้อพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง